คุยนอกเวลากับอนุชา วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Soft Power กันครับ โลกในปัจจุบันเราเนี่ยต้องบอกว่าเชื่อมโยงถึงกันได้อย่างรวดเร็วด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลทำให้เกิดการสื่อสารทางภาพลักษณ์ ความคิด ความเชื่อ แล้วก็คุณค่าทางวัฒนธรรมออกไปทั่วโลกได้ง่ายขึ้น ประเทศไหนนะครับที่สามารถที่จะสร้างคุณค่าทางวัฒนธรรม วิถีชีวิตหรือสินค้าของตนเองเนี่ยให้มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนและสร้างการยอมรับในเวทีโลกได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะส่งผลให้ประเทศนั้นๆ สร้าง Soft Power ได้สำเร็จ และ Soft Power นี้เองนะครับที่เป็นหนึ่งในเทรนด์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญของโลกในยุคปัจจุบัน ซึ่งทางรัฐบาลเองโดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้มีการผลักดัน Soft Power หรือว่านโยบายในเรื่องนี้นะครับ โดยกำชับหน่วยงานราชการให้ทำงานร่วมกับภาคเอกชน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ จาก Soft Power ระดับท้องถิ่นของไทย สู่เวทีระดับโลก โดยแบ่งออกเป็น 5 หมวดหมู่ หรือว่า 5F ดังนี้ครับ F แรกนะครับก็คือ Food หรืออาหาร แน่นอนครับอาหารไทยของเรานับเป็นหนึ่งใน Soft Power ที่คนรู้จักกันทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง ผัดไทย ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ประเทศไทยมีต้นทุนทางสภาพภูมิศาสตร์ที่ดีทำให้เรามีวัตถุดิบที่หลากหลาย เมื่อรวมเข้ากับความพิถีพิถันในการปรุง การตกแต่งหน้าตาอาหารทำให้อาหารของไทยนะครับ เราติดอันดับเมนูยอดนิยมนานาชาติตลอดมา F ที่2ครับก็คือเรื่องของฟิล์ม หรือว่าภาพยนตร์หรือว่าวีดิทัศน์ ที่ประเทศไทยก็มีชื่อเสียงในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเมื่อไม่นานมานี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในช่วงที่มาเยือนประเทศไทยเนี่ยได้พูดถึงละครไทยเรื่องหนึ่งที่ท่านชอบและติดตามชมก็คือเรื่องบุพเพสันนิวาส ถึงขนาดเอ่ยปากถามท่านนายกพลเอกประยุทธ์เลยนะครับว่าเมื่อไหร่ภาค 2 จะออกมานะครับแล้วล่าสุดเนี่ยทางเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยก็ได้แจ้งท่านนายกประยุทธ์อีกเช่นเดียวกันว่าสนใจอยากที่จะมีความร่วมมือกันนะครับอยากที่จะถ่ายทำหนังเกาหลีร่วมกับหนังไทยด้วยซ้ำไปนะครับ F ตัวที่3ครับก็คือแฟชั่นหรือว่าแฟชั่นไทยแน่นอนครับเช่นเดียวกันผ้าไทยโดยเฉพาะผ้าไหมเนี่ยจัดเป็นสินค้าระดับพรีเมียมแล้วก็เป็นที่นิยมและต้องการของวงการแฟชั่นระดับโลกแต่ทั้งนี้คงไม่ได้จำกัดเฉพาะผ้าไหมไทยเท่านั้นนะครับที่รัฐบาลอยากที่จะปัจจุบันเราเนี่ยเรายังมีนักออกแบบดีไซเนอร์ไทยเก่งๆอีกมากมายที่มีผลงานที่ได้รางวัลในระดับนานาชาติ
โลกในสนับสนุน
F ตัวที่ 4 ครับคือ Fighting หรือศิลปะป้องกันตัวแบบไทย ที่เรียกกันง่ายๆว่ามวยไทยเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่ง Soft Power ของไทย ซึ่งเป็นที่รู้จักและยอมรับกันไปทั่วโลก ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำการศึกษาและก็วางแผนในการขับเคลื่อนมวยไทย ด้วยการสร้างแพลตฟอร์มที่ครอบคลุมกิจกรรมเกี่ยวกับมวยไทยไว้ทั้งหมดนะครับ เช่นตำรามวยไทย การฝึก การแข่งขัน แล้วก็การใช้ศิลปะมวยไทยในการออกกำลังกาย เพื่อที่จะสร้างมูลค่าแล้วก็สร้างงาน แล้วก็พัฒนาศิลปะมวยไทย ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยไปสู่ระดับสากล F ตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายก็คือ Festival หรือเทศกาลประเพณีไทยที่มีความโดดเด่น และสามารถยกระดับไปสู่การส่งเสริมในระดับนานาชาติได้ โดยคาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ผู้ประกอบการ ผู้ให้บริการด้านการท่องเที่ยว อาหาร ที่พัก การเดินทาง ศิลปินพื้นบ้าน ผลิตภัณฑ์และบริการทางวัฒนธรรมให้มากขึ้น นอกจากนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังได้ให้ความสำคัญในการนำศิลปะวัฒนธรรมไทย มาสร้างสรรค์ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นที่รู้จักและเผยแพร่ไปในระดับโลกต่อไป นี่คือส่วนหนึ่งนะครับในการที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของไทยครับ